สวัสดีจ้า แม่น้อยเดินทางมาจากสวีเดนเพื่อมาทำบุญ วันนี้วันที่ 19 พฤษภาเนาะค่ะ ครบรอบวันเกิดพี่ปอนทั้งหมด 33 ปีพอดีเนาะค่ะ ก็เลยมาทำพิธีส่งวิญญาณให้พี่ปอนนะคะ ปลดปล่อยวิญญาณพี่ปอนลงสู่แม่น้ำโขง ก็ได้ไปเฮ็ดอยู่ที่พระธาตุโลมกลางแม่น้ำโขงเนาะ เมื่อวานนี้ได้ทำพิธีเต็มที่ เพราะว่าพี่ปอนบอกแม่กับแม่น้อยตั้งแต่สมัยป่วยหนักๆ ป่วยหลายๆ รอบ บอกว่าแม่ ถ้าปอนเป็นหยังไปแม่บ่ต้องเฮ็ดอิหยังมากมายเด้อ เผาปอนแล้วก็เอาปอนไปลอยน้ำโขงเด้อ คือยายเด้อ ว่าซั่น คือแม่ของแม่น้อยเนาะ แม่น้อยก็บอกกับลูกไว้ แต่เมื่อเหตุการณ์มันเป็นไปไม่ได้ เราก็เอาแค่วิญญาณเนาะ เอาวิญญาณเพิ่นไปปลดปล่อยด้วยการทำบุญเต็มที่ค่ะ เก้าวัดนะคะ ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่พี่น้องได้เห็นในคลิป 2 วันกับ 1 คืนเนาะค่ะ ที่อุดรธานีและหนองคายนะคะ เก้าวัด ทำบุญเต็มที่ สังฆทานเต็มที่ เฮ็ดทุกอย่างเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้นะคะ ต่อให้พี่ปอนจากไปแล้ว แม่น้อยก็ยังจะดูแล และทำบุญให้พี่ปอนไปเรื่อยๆ เพราะว่าอยู่ในสวีเดนแม่น้อยก็ได้เฮ็ดนะคะ สังฆทานนะคะ สังฆทานตอนนี้ทำไปแล้วสามรอบเนาะ ที่สวีเดนสองรอบ แล้วก็ที่อุดรธานีที่วัดเผาเพิ่นนะคะ หนึ่งรอบนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังจะมีการทำบุญระหว่างแม่น้อยอยู่เมืองไทยอีกนะคะ จะส่งเสบียงบุญให้พี่ปอนจนกว่าลมหายใจของแม่คนนี้จะหมดไปเนาะค่ะเนาะ เราเป็นแม่เฮ็ดได้ส่ำนี้ ทำได้เท่านี้ ชาตินี้เราเป็นแม่ลูกกัน ได้เพียงแค่นี้ ได้ดูแลเพิ่น แม่น้อยก็ถือว่าได้เฮ็ดเต็มที่นะคะ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และเมื่อเพิ่นจากไป และก็อยากจะทำต่อไป เกิดชาติหน้าฉันใดก็ให้เพิ่นได้อยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อแม่ที่ดี และก็มีทรัพย์สมบัติศฤงคาร บ่ต้องทุกข์บ่ต้องยาก บ่ได้อัตคัด สุขภาพร่างกายครบ 32 ประการ มีสมองอันฉลาด อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี เดินทางตามรอยพุทธศาสนา ให้พระธรรมเป็นผู้ชี้นำ ผ้าเหลืองเป็นผู้ดึงเพิ่นไปสู่ภพภูมิที่ดี ถ้าอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วก็ให้อยู่ที่ในภพภูมิที่ดีต่อไป เกิดชาติหน้าฉันใด ก็ขอให้พี่ปอนได้เกิดร่ำรวยเงินทอง วาสนาครบทรัพย์ ร่างกายครบ 32 ประการ อุดมพูนผุดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ ให้ได้เฮ็ดได้ทำตามที่เพิ่นปรารถนา ก็ได้ร่วมส่งวิญญาณเพิ่นลงสู่แม่น้ำโขงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอชมคลิปในการทำพิธีบางส่วนบางตอน บางส่วนบางตอนเฮาก็ให้เบิ่งบ่ได้นะคะ แม่ก็ทำให้ด้วยรักจากใจเช่นเดิม สาธุ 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 สวัสดีจ้าอุ้ย บาด ขึ้นไปไหว้ไปทำบุญก่อน ค่าเรือกรุ๊ปละ200พระธาตุล่าหนอง
20 บาท
เอามาฮอดพระธาตุล่าหนองเขาเข้าไปเฮ็ดบุญก่อนค่ะค่อยลงเรือ
เบื้องน้ำมัน
น้ำมัน
นี่นางค่ะ
นะ เขาขึ้นผิดทางตัวนี้ เขางอมาทางนี้ทำไมนี่
มีเลยแต่เนี่ยไปไกลผมเคยไปแล้ววัดไปแล้วที่แล้ว
จะไปพาพี่น้องขึ้นไปก่อนค่ะ
มาแต่ไม่ถึง
กราบไหว้เรียบร้อยแล้วสิไปพระธาตุกลางน้ำนะคะ เขาไหว้ตรงนี้ก่อนจ้ะ ไม่ว่าเราจะเข้าไปถวาย สังฆทานก่อนลงไปศาลากลางน้ำนะ พระธาตุล่มกลางน้ำนะคะ นี่ตั้งแต่ เตรียมถวายสังฆทาน
ครับอย่าบอกว่าทางนี้นะครับ
เพื่อนลูกนะคะ ลงมารอขึ้นเรือจ้า มองเขากำลังไปบูชาพานเธออยู่ นี่จะเข้าไปกลางน้ำแบบนี้ ไปกลางน้ำกันนะคะทำบุญให้พี่ปอนต้องทำให้เต็มที่ผ่านแล้วนะคะ เข้ารอขึ้นเรือ รอคิวค่ะ ไปแล้วห้าวไปแล้วไปน้ำกันเด้อไปเบอร์สุภูสุคนนี่ ไปแล้วไปแล้ว เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้พี่ปอนเต็มที่นะคะ นั่งรอคิวนานมาก เรือต้องเข้าคิวกันนะคะ เพราะว่าเข้าคิวกันเข้าไปใกล้องค์พระธาตุค่ะ
อันนี้ลอยเลยใช่ไหมแม่
เดี๋ยวเพิ่นบอกค่ะ รับบุญรับกุศลด้วยกันนะ ต้องเข้าคิวกันแต่ละเรือ ลำนั้นเสร็จลำเฮาจังสิได้เข้าไปนะ เรือก็ค่อยๆ ทยอยทยอยเข้าคิว เราต้องใจเย็นๆ นะคะพี่น้อง แม่น้อยลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ย ลำเข้าๆ แล้วพี่น้อง โอ้ พามาไหว้แล้วเด้อจ้า ถึงแล้วนะคะ พระธาตุนะคะ อยู่ข้างหลังจ้า หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วนะคะ มาถึงแล้วพระธาตุกลางเจดีย์ครั้งแรกในชีวิต ขออุทิศบุญส่วนกุศลให้นายพิจักร คุณทิพย์ด้วยนะคะ คนเขาใส่เสื้อกันชีพ โอ้ เสื้อชูชีพกันหมดนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะกลับเข้าฝั่ง ถ้าผู้ใดอยากรู้ประวัติต้องเปิดใน Google ด้วยจ้ะ แม่น้อยก็มาหนองคายบ่อย แต่ว่าก็เห็นแต่พระธาตุ ยอดพระธาตุนะคะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ มื้อนี้มีโอกาส ถือว่าเป็นบุญวาสนาแม่น้อยเลยนะจ๊ะ กลับแล้ว กลับแล้ว เรือกำลังเข้าฝั่งค่ะ ทางนั้นเป็นเมืองลาวค่ะ เกาะกลางน้ำ เรือทางลาวก็มาได้จ้ะ ทางนี้เขาจะเป็นบ่อดูดทรายเนาะ เป็นหม่องดูดทราย ทางฝั่งทางลาวเขาจะดูดทรายค่ะ ถามว่ารอนานไหม คิวรอนานอยู่ค่ะ แต่ว่าพอนั่งเรือแล้วก็บ่ไกลค่ะ แป๊บเดียวก็ถึงพระธาตุกลางน้ำนะ